สวัสดีครับคุณผู้ชมมาพบกับผมอีกแล้วกับครัวยามเย็น Channel วันนี้ผมก็มีเมนูใหม่มานำเสนอนะครับผมแต่ก่อนจะไปดูฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องครัวยามเย็นนะครับ ไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันก่อนเลย ไป
สำหรับในขั้นตอนนี้นะครับผมเราจะนำวัตถุดิบที่เราเตรียมไว้ใส่ลงในครกเลยนะครับ ใส่เกลือลงไปนิดหน่อยครับ เริ่มละเอียดแล้วครับผมเราก็นำพริกใส่ลงไปได้เลย พอพริกเริ่มได้ที่ครับผมใส่ปลาร้าลงไปได้ครับผม ส่วนผสมเริ่มเข้ากันครับผมใส่หอมแดงตามลงไปได้เลย พอน้ำพริกตำเสร็จแล้วก็เด็ดผักเตรียมไว้รอเลยแล้วครับ หั่นเนื้อ ให้พอสมควรให้พอดีคำแล้วกัน ตั้งหม้อเลยครับผมแล้วก็เอาน้ำมันใส่ลงไป พอน้ำมันเริ่มร้อนครับผมใส่น้ำพริกที่เราตามไว้เมื่อกี้ลงไปได้เลยครับ คนไปเรื่อยๆจนน้ำพริกเริ่มหอมครับ พอน้ำพริกเริ่มได้ที่ครับผมนำเนื้อลงมาใส่ได้เลยครับ เราจะนำเนื้อกับน้ำพริกคนให้เข้ากันเลยนะครับ แล้วเราจะตั้งทิ้งไว้ประมาณสักห้านาทีครับผม เนื้อเริ่มสุกแล้วครับผมเติมน้ำลงไปได้เลย แล้วเราจะตั้งทิ้งไว้ประมาณสักครึ่งชั่วโมง พอได้ครับผม หลังจากครึ่งชั่วโมงผ่านไปครับผมใส่เพี้ย ลงไปได้เลย ผ่านมาอีกสิบนาทีแล้วครับผม เรานำผักลงใส่ได้เลยครับ หลังจากที่เรานำผักลงไปแล้วนะครับเราจะตั้งทิ้งไว้อีกประมาณห้านาที ถือว่าเป็นอันเสร็จครับผม สิบนาทีต่อมาครับผมตักขึ้นชาม เสร็จแล้วครับผม กับแกงผักกาดใส่เนื้อ อร่อยมากครับผม